วันนี้ขึ้นเพื่อให้เกียรติและก็แสดงถึงความยกย่องเชิดชูสตรีซึ่งนับวันจะมีบทบาทอย่างยิ่งและที่สำคัญก็คือ เพื่อเป็นเครื่องที่แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมความเสมอภาคของเพศสภาพก็คือทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีซึ่งมีความสำคัญและก็มีความเท่าเทียมกันอย่างยิ่งในปัจจุบัน แสดงความยินดีกับ พี่น้องสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยความภาคภูมิใจในเกียรติยศในศักดิ์ศรีและก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับที่ได้รับโล่ได้รับรางวัลต่างๆที่กำลังจะได้มีโอกาสรับต่อไปนะครับแล้วก็ในนามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ต้องถือโอกาสนี้กราบขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับที่ได้กรุณาสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอบคุณ
สำคัญนะครับในการที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆในชุมชน นะครับ แล้วก็วันสตรีสากล นะครับ ก็ตรงวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีนะครับ กรมก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ขณะเดียวกันนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เราก็ได้ดำเนินการจัดวันสตรีสากลมาทุกครั้งนะครับ นะครับ ทุกปีที่ที่ตรงวันนี้เรา
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสร้างพลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมประเพณีอย่างยั่งยืน สอง
ตำบลสันนาเมง อำเภอสันทราย
นางนภาพร ทิพย์แก้ว จากอำเภอฝาง
และลำดับที่ แปด นางนภาพรทิพย์แก้ว ประธานคณะกรรมการ
สำคัญและก็มีบทบาทอย่างยิ่งในการพัฒนาสังคมไทยให้เจริญก้าวหน้าเคียงคู่กับผู้ชายนะครับ กับผู้
ขอเรียนเชิญสตรีผู้รับรางวัลนะคะ ในส่วนของสตรีดีเด่นด้านการพัฒนา